สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดๆไปทุกท่านกันเลยนะครับเนาะคลิปนี้ก็อาจจะมาแปลกๆตานิดนึงนะฮะก็นานๆเนาะกว่าจะได้มาถ่ายแบบนี้นะครับเนาะนั่นแหละก็สำหรับในเลขฝันนะครับซึ่งฝันในคืนวันเสาร์ที่14นะครับก็มาอัดคลิปวันที่15นะครับเผื่อจะมีโชคนะฮะเผื่อจะได้ร่วมบุญด้วยกันนะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็ถ้าใครโชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะครับร่วมบุญที่โรงพยาบาลนะครับเนาะทำบุญโรงพยาบาลนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆแล้วกันนะครับชุดสรุปนะครับผมก็ลงให้ไปแล้วในก่อนหน้านี้นะครับสำหรับในสรุปหวยไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวบนนะฮะ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนะครับก็ลองนำไปลุ้นเลยกันในงวดที่แล้วให้ไป5 2 2 2 5ให้ไป2 5ล่างคู่เดียวนะครับเนาะนั่นแหละเน้นๆให้ไปคู่เดียวนะฮะก็ไปบนนะฮะบางท่านก็นำไปจับข้างบนนั่นแหละนะครับเนาะก็คู่เดียวเท่านั้นนะฮะเน้นข้างล่างก็อย่าลืมนำไปจับข้างบนเน้นข้างบนอย่าลืมนำไปจับข้างล่างด้วยนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะฮะว่าเลขจะออกในตัวไหนย้ำในทุกคลิปนะฮะว่าเป็นเพียงแนวทางอีกแนวทางหนึ่งเนาะให้ทุกท่านนะฮะได้ไปเลือกซื้อนะฮะสลับในที่ในสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับใครที่เป็นแฟนเพื่อนบ้านก็นั่นแหละนะฮะในที่ช่องหวยเรานะฝากไว้ด้วยนะครับเนาะใครที่เป็นแฟนๆเพื่อนบ้านถัดไปอีกนะครับเวียดนามเนาะนั่นแหละที่ช่องแนวทางหวยรวยยังไงก็ฝากติดตามนะครับทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะครับเนาะยังไงก็มาดูในเลขฝันแล้วกันนะฮะสำหรับใน คืนวันที่14นะครับฝันว่าอะไรบ้างนะครับ ก็ในฝันนั้นนะครับ ฝันว่าผม มันไม่รู้ว่ามันเหมือนฝันหรือมันกึ่งหลับกึ่งตื่นนี่แหละนะครับเนาะผมก็ได้นะครับเหมือนในฝันมั้งอาจจะฝันก็ได้แหละเหมือนผมหลับตานี่แหละนะครับเนาะในฝันนั้นน่ะเหมือนผมหลับตาแล้วก็มันเหมือนเป็นจอภาพนะครับตอนที่ผมหลับตาที่ในฝันนะครับเนาะนั่นแหละนะครับมันเหมือนเป็นจอภาพขึ้นมานะฮะ ผมก็หลับตาเอ๊ะนะครับมันทำไมมันขึ้นมาแบบนี้นะครับในจอภาพที่ผมเห็นในตาในม่านตานะครับ มันจะเห็นเป็นแถบๆนะครับแถบๆเหมือนแถบบาร์โค้ดนะครับแล้วมันก็จะเห็นตัวเลขเรียงมาหลายตัวเลยนะครับแต่มันก็ไม่ค่อยได้ชัดเท่าไหร่นะครับเห็นเป็นเลขไหนบ้างนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้แล้วกันนะครับ เห็นเป็นเลขไหน ปึ๊บ มาดูด้วยกันนะครับเลขไหนนี่ครับ ก็มันก็จะเป็นในแถบนะครับแถบ เนี่ย เป็นแถบแบบเนี้ยแถบยาวๆไปแบบเนี้ยนะฮะ ที่เห็นนี่เห็นเป็นเลขไหน ผมก็ เพ่งเล็งอยู่นะครับเนี่ยผมหลับตาแบบเนี้ย นะครับมันเป็นจอนะผมไม่ชัดนะมันไม่ค่อยชัดผมก็ เอามือเขี่ยแบบนี้แหละนะครับลองซูมดูนะครับมันก็เหมือนเราเล่นโทรศัพท์นะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายเลื่อนดูดีๆมันเหมือนจะชัดมันก็ไม่ชัดนะครับที่เห็นชัดๆเลยก็คือในเลขนี้นะครับ เนี่ยที่เห็นชัดๆเลยนะครับ ส่วนตัว ตรงข้างหลังเนี่ยนะครับตรงข้างหลังในตัวนี้ในตรงนี้มันเป็น เลขนี้จะใช่ก็ไม่ใช่มันเหมือนจะชัดก็ไม่ชัดนะครับเนาะ แต่ผมก็เลยเอ๊ะนะฮะมันอาจจะมองเป็น เลขนี้แหละนะครับเนาะเนี่ยมันอยู่นี้เนี่ย เนาะในตัวเลขแต่ข้างหน้านี่มันเป็นตัวอะไรผมก็ไม่ได้สนใจนะครับผมสนใจที่ตัวมันท้ายๆ2ตัวท้าย3ตัวท้ายในตรงนี้นะครับอันนี้ในความฝันนะครับเนาะไม่รู้ว่ามันฝันหรือไม่ฝันไม่รู้นะครับเนาะอาจจะกึ่งหลับกึ่งตื่นหรือเปล่านะเห็นตรงม่านตานะครับเนาะมีการซูมเหมือนเล่นโทรศัพท์ด้วยหลับตาแบบนี้แหละนะครับที่ชัดๆเลยก็คือในเลข นี้แหละนะครับที่ชัดๆเลยนะครับ จะเป็นตัวนี้คู่กับในตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะถ้าเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวนี้ก็ บ้านเลขที่เลยนะฮะบ้านเลขที่ผมนี่แหละนะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้หรือถ้ามันไม่เป็นตัวนี้ก็อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ซึ่งนะครับ <coughs> ซึ่งในครั้งก่อนนะครับในหลังหวยออกในงวดวันที่1นะครับน่าจะเป็นวันที่3หรือวันที่4แหละเนี่ยผมก็ได้ไหว้เจ้าที่กลางบ้านนะครับเพราะว่าก็ได้โชคมา2งวดติดๆแล้วนะครับเนาะครั้ง ก่อนนู้นนะครับก็ได้นะครับเนาะ ครั้งล่าสุดก็ได้โชคนะครับ นะฮะก็เลยรอบนี้ไหว้นะเอาของมาไหว้ก็เลยลองล้วงลูกปิงปองนะครับเพราะว่าจุดธูปนี้ไม่ค่อยได้นะครับก็เลยล้วงลูกปิงปองนะฮะลูกปิงปองนะครับล้วงได้มาเป็นตัวไหนนะครับ ลูกปิงปองก็ได้เป็นตัวนี้นะครับ เอา นี่นะครับลูกปิงปอง นะ ไม่รู้ว่ามันบังเอิญหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมว่าอ่ะก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบางทีอาจจะให้โชคมาก็ได้ผมก็เลยนำโชคนี้นะครับนำมาแบ่งปันนะฮะให้ทุกท่านได้ดูนะฮะแล้วก็รับชมนำไปเป็นแนวทางนะครับใครที่โชคดีแล้ว นี่แหละนะครับผมก็เข้าไปดูนะครับในของออมสินนั่นแหละนะครับก็เห็นนะครับตรงโรงพยาบาลหลายๆโรงพยาบาลเลยนะฮะก็ในคลิปนี้ผมจะมาเลือกโรงพยาบาลนะครับนี่แหละ บ้านเกิดผมนะฮะโรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะใครโชคดีก็อยากร่วมบุญก็สแกนไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าผมก็นะครับเพิ่งจะลงแบบนี้นะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในล่าสุดในงวดของวันที่16นะใครโชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะร่วมบุญที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดด้วยนะครับเนาะคนละเล็กคนละน้อยนะครับเนาะนี่นะฮะ QR code สาธุนะครับ นะสแกนปุ๊บได้บุญปั๊บนะครับเนาะและนี่ก็จะเป็นนะครับสลับในเลขฝันนะครับสลับในงวดของวันที่16นะฮะมิถุนายนนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะครับที่เหลือก็แล้วแต่ดวงของแต่ละท่านแล้วกันนะครับอย่าไปซื้อเยอะนะฮะคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับเนาะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันใครน่าจะลงครบหมดทุกสูตรแล้วเนาะนะครับน่าจะไม่ได้ลืมสูตรไหนถ้าใคร ยังไม่ได้ดูโค้งสุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวตรงท้ายคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวจะมีคลิปเด้งขึ้นมาก็กดเข้าไปดูแล้วกันนะบางท่านอาจจะไม่ได้เห็นโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่ายอดวิวช่วงนี้มันก็ไม่ได้ขึ้นนะฮะบางท่านก็คลิปมันก็ไม่ได้แจ้งเตือนถ้าเกิดว่าผมลงคลิปไปเนี่ยถ้ามันไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามนะฮะแล้วก็ค่อยกดติดตามใหม่กดไลค์กดกระดิ่งนะฮะกด แจ้งเตือนนะกดเป็นรูปกระดิ่งไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดแนวทางดีๆแนวทางเด็ดๆยังไงก็ต้องฝาก ติดตามทุกช่องทางไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นช่องหวยลาวด้วยนะหรือช่องแนวทางหวยรวยนะฝากติดตามทุกๆช่องทางไว้ด้วยนะครับแล้วก็มีเพจนะครับก็จะเป็น จำซื้อเพจว่าได้เพราะคอยได้เข้าไป <laughs> นั่นแหละนะเพจชัยดวงเฮงครับผมนะฝากไปกดถูกใจเพจไว้ด้วยนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันครับในตัวเลขฝันในงวดของในวันที่นะครับ16 มิถุนายนเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ